ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมทำหัวสีให้พี่หนึ่งนะครับ อยู่อำเภอกุดบากนะครับ อยู่บ้านนาขามนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ พี่เขาจะเอาทั้งหัวตัวนี้นะครับ พร้อมพัดลมเอาไปตั้งแท่นตัวเองนะครับ เอาไปทั้งชุดนี้เลยนะครับ หัวนี้ผมคุยกับพี่เขาไว้ 5,300 รวมส่งนะครับ เป็นหัวทำพิเศษนะครับ แกนผมใช้ของเศรษฐีรวงทองนะครับ แล้วก็ต่อไปไม่จำเป็นต้องมีชุดล็อกก็ได้นะครับหนึ่งลูกค้าประหยัดนะครับ ผมสามารถกลึงได้นะครับ กลึงแต่งนะครับ ให้ทนขึ้นนะครับ แล้วก็ข้าวเดินเร็วขึ้นนะครับ หัวนี้ผมจะเทสให้ดูนะครับ ก่อนส่งครับ มาดูการทำงานกันครับ นี่คือข้าวที่ไม่มีตะแกรงร่อนนะครับ แต่ดูข้าวของผมนะครับ ผมไม่หยิบออกเลยนะครับ ทำเพื่อตอบโจทย์สีเร็วแล้วก็สะอาด สังเกตดูจังหวะข้าวไหลนะครับ ต่อไปลูกค้าท่านไหนที่ส่งหัวสีมาให้ผมซ่อมที่ร้านนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ต่อไปเราอาจจะไม่ได้ทำชุดล็อกเลยก็ได้นะครับ ครับดูข้าวเดินไปเรื่อยๆนะครับ แกนผมเปลี่ยนใหม่ตะแกรงใหม่นะครับ แล้วก็ดัดแปลงเบ้านิดหน่อยนะครับ ดูข้าวไหลนะครับ แต่ตัวนี้มอเตอร์ผมยังไม่ได้แต่งนะครับ กระแสไฟจะขึ้นสูงหน่อยนะครับ 14 15 ปกติถ้าเราแต่งแล้วไม่น่าขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ 11 12 นะครับ แต่ดูข้าวเดินนะครับ ข้าวสกปรกแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากได้แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมนะครับ 0951697772 นะครับ เครื่องมือสองยังเหลืออีกเยอะนะครับ แต่ทำไม่ทันนะครับ วันนี้เคลียร์อะไหล่ส่งให้ลูกค้า แล้วก็หัวสีส่งซ่อมนะครับ แล้วก็เสร็จของพี่หนึ่งอีกหนึ่งหัวนะครับ ครับ ผมเทสครึ่งกระสอบนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูข้าวนะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็เป็นบล็อกเดียวกับแซม 3 นะครับ แต่ว่าแกนแต่ก่อนเขาอาจจะกลึงเอานะครับ เป็นโรงงานทำเองนะครับ แต่ผมใส่แกนของโรงงานนะครับ หนึ่งนะครับ ข้าวเดินเร็วขึ้น สองทนขึ้นนะครับ แต่ผมปรับแต่งหัวนิดหน่อยนะครับ ครับ ใครอยากได้ข้าวเดินแบบนี้นะครับ ส่งมาทำที่ร้านได้เลยนะครับ เพราะว่ามีเครื่องกลึงแล้วนะครับ หนึ่งนะครับ ประหยัดขึ้นนะครับ